นี่เดี๋ยวผมจะจัดอีกจอมบึง
นะที่เดิมป่ะหรือว่า
ใช่ใช่น่าจะที่เดิม
อ๋อ ก็โอเคนะพูดถึง สถานที่
คือมัน
แต่ ถ้าได้ที่จอดรถตรงนั้นอ่ะก็ยังช่วยได้เยอะ
ฝั่งตรงข้ามมันนะ
ใช่ใช่ช่วยได้เยอะครับ สวัสดีครับวันนี้เพจเปตองสายชลนะครับเรามาทำการแสดงอยู่ที่สนามเปตองมูลนิธิ สมาคมเปตองแห่งประเทศไทย ที่รามคำแหงซอย 9 นะครับ และคู่นี้เป็นคู่เยาวชน อายุไม่เกิน 17 ปี นี่นะฮะมือตีนะครับ เป็น จากทีมสวีทโฮม ลูกนี้เปิดจอยมาฮะโดย น้องนัทฮะ ลูกที่สอง เอางงแล้วฮะไม่รู้ลูกตีลูกเข้าแล้ว นี่ครับคู่กับน้องเฟิร์สนะฮะมือวาง เราเล่น พบกับทีมโรงเรียนเทศบาลหนองหญ้าม้านะครับ โดยมี น้องแพรมนะฮะเป็น มือตี น้องแพม น้องแพมกับน้องอะไรนะลืมอีกแล้วสแตม คนไหนสแตม โอเค มาดูน้องนัท ลูกนี้ นี่นะครับ น้องแพมนี่ฮะใส่หมวก บานๆอย่างนี้นะครับแต่น้องสแตมนะฮะ เป็นหมวกแก๊ปอาดิดาสนี่นะครับ สกอร์ตอนนี้ทางสวีทโฮมนำไปด้วยสกอร์ 2-1 เล่น time limit เหมือนกันใช่ไหม นี่ครับเราเล่นคะแนน 13 คะแนนนะครับเราเป็นระบบ time limit นะฮะ ก็เรียกว่า 50 นาทีนะครับภายใน 13 คะแนน โอ้โหเรียกว่าน่าจะโยนมาเป้าในระยะร่วม 10 เมตรเลยนะครับ ลูกนี้โอ้โหตกไปเลยฮะ น้องเฟิร์สจากสวีทโฮมนะครับ เรียกว่าโยนออกอ่าวไปเลยฮะ นี่ครับน้องสแตมนะฮะเดินดูลายนิดนึง จากทีมโรงเรียนเทศบาลหนองหญ้าม้านะครับ เรียกว่าเป็นหญิงคู่เลยนะฮะ เปิดฮาร์ฟเดินลูกนี้ยังไงก็เปลี่ยนนะครับถ้าลูกไม่ออก <laughs> คิดถึงสนามนี้นะครับ วันนี้มีนักกีฬาค่อนข้างเข้าร่วมทีมเยอะนะฮะและนี่เป็นที่เห็นอยู่เป็นประเภทเยาวชนไม่เกิน 17 ปีนะครับแล้วก็ ลงพร้อมกับทีมหญิงนะฮะ ส่วนทีมคู่ชายแข่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในรอบแรกนะฮะรอบ2แข่งอีกทีก็ประมาณบ่าย 3เลยนะครับ ดูลูกนี้ น้อง อ้าวงงแล้วครับไม่รู้ว่าใครมือตีมือเข้าแล้วฮะ สวัสดีครับ <laughs> ฮะ ระหว่าง น้องแพมกับน้อง อ้าวนี่เฟิร์ส ตรงนี้เข้าหลุดห้อยไปนะฮะเหมือนทีมชายคู่พบหญิงคู่ประมาณนี้เลยนะครับในเยาวชนนะ เยาวชนไม่จำกัดเพศนะครับ จำกัดอายุน้องนัทโชว์สเต็ปลูกนี้ นี่ครับจากทีมสวีทโฮมนะครับคู่นี้ มาดูลูก โยก มันไกลฮะค่อนข้างน่าจะ10 เมตรเลยนะครับ ค่อนข้างไกลเลยนะฮะ ดูลูกที่2เอาลูกนี้เปิดเข้าฮะ ก็ยังคุมโซนได้ดีนะครับสำหรับ น้องสแตม เดี๋ยวชื่ออาจจะมีสลับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับ ทีมคู่หญิงนะฮะ เอา ไม่รู้ใครมือเข้ามือตีแล้วนะครับ เป็นเกมแรกนะครับเกมแรกคู่นี้ใครชนะก็จะไปตัดบนนะครับส่วนทีมแพ้ก็จะไปตัดล่างนะครับ ลูกนี้1 คะแนนในสนามได้แล้วนะครับจากทีมสวีทโฮมนะฮะ นี่โดยโอ้โหป่าสมชายมาเองเลยนะครับมาคุมทีมเองเลย มาดู น้องนัท ลูกนี้ตีระยะ10 เมตรเลยนะครับ เข้าเก็บแต้ม โอ้โห แต้มเดียวนะครับทำให้สกอร์ไหลเป็น3-1ฮะ เอา4เหรอ4อ๋ออ้าวสวัสดีครับ นี่ฮะวันนี้ป๋าสมชายมาเองเลยนะครับ ฮะ <laughs> มาคุมทีมเลยนะครับนี่ฮะจากทีมสวีทโฮมนะครับนี่
โอ้โหมันจ้างตากล้องส่วนตัวมาไลฟ์มันเลยโดยเฉพาะโอเค
<laughs> ครับ มาดูน้องเฟิร์สลูกนี้ระยะประมาณ 8-9 เมตรเลยนะ เปิดหนึบไปเลยฮะ เนี่ยว่าอยู่หน้าเป้า ประมาณ80 เซน
แขนออกขวาจังน้อยก็ได้
เปิด
ไม่มีปัญหาหรอก
อันนี้สแตมป์หรือเฟิร์ส
สแตมครับ
นี่มาดูน้องสแตมป์นะครับ จากทีมโรงเรียนเทศบาลหนองย่ามา โยกลูกนี้ เอ้า ไปขวางข้างหน้านะฮะ มาดู ลูกที่สอง เอ้า
มันดึงกันละ พอแชมป์เขาลูก พอแล้วพอแล้ว
พ่อไม่ได้นั่งดูเลยนะพ่อนั่งดูข้างในโอเค
ประคองเกมนี้ก่อน ประคองเกมนี้ก่อน
เอาอะไร
เข้าไม่ได้ครับเข้าไม่ได้เลยครับ
น้ำเปล่าก่อนตอนนี้
มีน้ำปานาอีกเหรอ
มึงเอาน้ำเปล่าก่อน
โอ้
อยู่ตรงนี้มันไม่มีอะไรเลย จริงอ่ะ
นี่นะฮะต้องเปลี่ยนให้น้องแพมมาวางไว้ก่อนนะครับ
ไม่ได้ครับ
เพื่อเปลี่ยนเกมนะครับ
มันจะดึงก็ดึง
มาดูน้องเฟิร์ส
ซ้อมอยู่บ้าน
โอ้โหเหมือนเด็กฮิปฮอปเลยนะฮะเนี่ย สวัสดีด้วยครับ นี่
แชมป์เขาก็ลูก คล้องเอามันหน่อยเขาไม่อีก
นี่นะครับส่วนใหญ่จะเป็นแข่งในของประเภทเยาวชนอายุไม่เกิน17 ปีนะครับไม่จำกัดเพศนะฮะ ลูกนี้โอ้โหดูนะครับนี่ฮะน้องแพมนะฮะ เรียกว่าสับขาขึ้นมาวางไว้ก่อนนะฮะ
มันหาจุดได้แบบต่อไป บ่ต้อง ถึงนี่ ปล่อยใส่จุดเลย
น้องเฟิร์ส ปกติน้องเฟิร์สนี่ลูกตีก็ค่อนข้างฉมังนะฮะ นี่ก็น้องนัทนี่ก็เรียกว่าทั้งเข้าทั้งตีเลยนะครับ
ผู้ใหญ่แฟมเขาก่อนเดี๋ยวเตอร์ตี
เครื่องมาดูลูกนี้ จะ เล่นรูปเกมแบบไหนนะครับ
เดี๋ยวเกมนี้ก็มันเป็นจังไดตัวมันตีเขาก็ได อยู่แล้วเหรอ ลูกมันเหยียบ
ทางท่าลูกนี้ ยิงเลยฮะโอ้โหเพียวเพียว
เอาว่าลูก
โอ้โห
เบิ้งสอง พลาดตีสอง
มาตีลูกนี้แล้วแอคหล่อเลยนะครับเนี่ย มาดู น้องแพมลูกนี้
ให้ยังลูกสอง
ยก เอาสิครับ
เริ่ม
โอ้โหนี่ ลมค่อนข้างแรงเลยนะฮะ เดี๋ยวพัดเย็นชื่นใจครับ
เดี๋ยวครูจะให้เรา
นครปฐม2อยู่ไหน อยากจะชมคู่ไหนแจ้งมาได้นะครับ แล้วบอกสนามด้วยนะเราไม่ทราบด้วยนะครับ จะให้ไลฟ์คู่ไหนสนามไหนบอกนะครับ
แคมอยู่ครูพาซ้อม
โอ้โหตี
สแตมเข้ามาลูก
ลูกกระโดดเลยนะฮะ
เขาเก็บแต้มซื้อลูกเขาเก็บแต้มแต้มบอกกูตรงนะลูก
นี่ครับน้องนัทจากสวิตโฮม ยกถึงเปล่า
โอ้มันจะออกหัวหมด
ไหล
เหลือสอง
เอาจริงจังสองแต้ม
มันไม่ควรเสีย
สกอร์ก็เลยขึ้นจากสวิตโฮมขึ้นเป็น6เลยครับนี่ฮะได้มือตี น้องนัทรูปหล่อ น้องเฟิร์สเด็กฮิปฮอปนะฮะ
ยิงเข้าไม่ได้เลย
อ๋อเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ก็ตีดิ นี่ครับ เป็นรอบแรกนะฮะรอบแรกของในประเภทเยาวชนอายุไม่เกิน17ปีไม่จำกัดเพศ แล้วก็ทางฝั่งนี้จะเป็นในเรื่องของทีมหญิงนะครับ โอ้โหนี่ฮะน้องเฟิร์สจากสวิตโฮมนะครับ ก็เรียกว่าเป็นแชมป์ล่าสุดสดๆร้อนๆเลยในรายการของเทศบาลนครรังสิตด้วยใช่ไหม นี่ครับมาดู น้องสแตมจากทีมโรงเรียนเทศบาลหนอง ย่าม้านะครับ โอ้โหลูกนี้เปิดแหลมเลยฮะไม่รู้ว่าตีหรือเข้าเลยครับ ดูลูกที่สอง โอ้โหลูกนี้ไม่รู้ตีหรือเข้านะฮะ
ครับขออภัยนักกีฬาที่กำลังทำการแข่งขันนะครับ ในประเภทคู่เยาวชนนะครับ ที่สายท่านมี2ทีม นะครับได้ผ่านเข้าเล่นในรอบที่2รอบ 128 ทีมนะครับ ส่งตัวแทนมาจับฉลากในรอบที่2เลยครับ ในประเภทผู้เยาวชนนะครับ ที่ ท่านเข้ารอบ2โดยอัตโนมัตินะครับสายของท่านมี2ทีมนะครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ขอให้ส่งตัวแทนมาจับฉลากในรอบที่2 เลยครับ
ครับผม เข้ามาแล้วซอยไหนเข้ามาสุดแล้วถามได้เลยบอกเขาได้เลยว่าที่แข่งเปตองอ่ะซอย9อ่ะเขารู้จักหมด ใช่ใช่ถามได้เลยถามได้เลย ครับครับครับสวัสดีครับ น้องนัดลูกนี้ เนวตีแล้ว โอ้โห สึกจะเปิดลูกเปลี่ยนมุมนะครับเป็นมุมย้อยๆปั่นๆนะครับสเต็ปน้องนัดน่าจะเปลี่ยนมุมนะครับ มาดู น้องแพมนะครับ จากทีม โรงเรียนเทศบาลหนองย่าม้า น้องแพมนี่ก็เรียกว่า เปิดลูกมุมสวยนะฮะ พอมีทักษะนะครับ จากประเทศลาวสบายดีครับ สบายดีพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะครับ หลวงพระบาง สบายดีครับมีโอกาสจะไปเที่ยวไปเยี่ยมไปชมนะครับ พี่น้องสปป.ลาวครับ ก็เรียกว่ามี โครงการไว้แล้วนะครับเบื้องต้นนะครับโครงการไว้แล้วนะครับ สู้ๆน้องแพม ก็ เดี๋ยวจะไปสำรวจก่อนนะฮะเซอร์เวย์น่าจะประมาณเดือนพฤษภานะครับมิถุนาเดี๋ยวจะไปสำรวจ พี่น้องทางด้านสปป.ลาวนะครับยังไงก็ฝากเยี่ยมชมทักทายกันด้วยนะครับถ้าไปถึงแล้วนะครับ เฟิร์สลูกนี้ เท่าไหร่2เหรอกี่แต้ม3เกม10เกม13 มาดูน้องนัดลูกตีลูกนี้ ดูเปิดมุมแบบย้อยๆปั่นนะฮะ โอ้โหได้เท่าไหร่กี่แต้ม โอ้โห1 2 3 4อ๋อน่าจะตีเป็น 5 เลยนะครับ
ครับการแข่งขันใน รอบแรก
5 กับ6น่าจะขึ้นเป็น11แล้วนะครับ
ตักทีม VIP ก็ได้เสร็จสิ้นแล้วนะครับ
พิจิตรมีไปเปล่า
ลำดับต่อไปนะครับเราจะทำการจับ
ยังไม่ได้มีใครติดต่อมานะครับทางด้านพิจิตรนะครับ
ในรอบก่อนรอง
ก็จะไปทางหัวหินนะฮะหัวหินพอดีทางหัวหินติดต่อมาไว้ช่วงสิ้นเดือนนี้นะครับ
ล็อกแขน
ขอเชิญส่งตัวแทนนะครับทีม มหาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับ SCGKC บริษัทยูนิพาวเวอร์
เหมือนกัน
นี่นะน้องเฟิร์ส
โซเซล การไฟฟ้าฝ่ายผลิตที่2บริษัท
สวีทโฮมมาตรฐานครับ
มูลนิธิสายใจไทย
โดยสวีทโฮมก็นำทีมโดยน้องนัทฮะน้องนัท
ขอเชิญนะครับ ทีม VIP นะครับทั้ง8
นี่ครับน้องแพม <laughs> เนี่ยเห็นไหมฮะน้องแพมทักษะค่อนข้างดีนะครับ เรียกว่าลูกเข้าเห็นแล้วนะแต่ยังไม่เห็นลูกตีของน้องแพมนะครับ สกลนครฝนตกโอ้สวัสดีครับเฟสชาตรีนะฮะบอกว่าทางสกลนครฝนตกแล้ว ที่นี่ก็อึมครึมนะครับ ลูกตีน้องนัด เปลี่ยนมุมย้อยๆยังไงไม่ทราบนะฮะ เปลี่ยนแบบดีดสะบัดข้อฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ เล่นมาตั้งแต่เล็กเลยฮะ มาดูน้องเฟิร์สนะฮะไอ้หนุ่มฮิปฮอป ลูกนี้เอากระแทกออกไปแล้ว <laughs> โอ้ น้องเฟิร์ส เข้าอีกลูกหนึ่งฮะ เอ้าไม่ได้นะครับ ที่หัวหมากใช่ครับที่หัวหมากครับ รามคำแหงซอย9ครับ กรุงเทพครับ น้อง นัท ลูกเข้ายังเหนียวเหมือนเดิมนะครับสำหรับน้องนัทนะฮะ
เดี๋ยวแชมป์เขามาก้อนหมากนึง
นี่นะครับ
ว่าคันตีถึงมีแตะลูกเพิ่นถือเจ้าของ
เอา ผ้าเอานึกว่าผ้าใครตก มาดู ลูกตี เอ้า ไปกระแทกนะฮะ
ไล่บัดไล่สองหมากนี่ละมันมีลูกฟางแล้ว ตีหมากนี้ก่อน
มาดูน้องสแตม
ตีหมากขาวก่อน
เบี่ยงตรงด้วยโอ้โหนี่ตีติดด้วยนะฮะ
ช้าๆลูกช้าๆ
มาดูลูกนี้ตีโดนรับ3เลยนะครับเนี่ย น้ำหนักได้ครับขาดมุมไปนิดเดียว
เดินก่อนเดินก่อนใจเย็น
โอ้ ครับผม ก็ตรวจตรงนั้นเลยเนี่ยตรวจ ATK ตรงนั้นเลยเขามีที่ตรวจไม่ใช่เหรอ ฮัลโหล ตรวจ ATK ตรงนั้นเลย
ลอกแขนเวลาเขา
อ้าวแล้วเข้าได้ปะล่ะ
แอมตีเลยลูกตีเก็บสามลูก
อ้าวแล้วมีผลตรวจให้เขาดูไหมรูปถ่ายอ่ะ อ่า ได้เดี๋ยวสักครู่นึงเดี๋ยวไลฟ์แป๊บนึง ครับ เอากิจ ใครได้ 10%พอ น่าสกอร์น่าจะเป็น10 12แล้วมั้งฮะ นัดเป็นเท่าไหร่นะ12สวีทโฮมเรียกว่าน้ำโด่งมาเลยฮะ รอบนี้น่าจะเล่นแบบสบายๆชิวๆนะครับสำหรับดีกรีแชมป์ ล่าสุดที่เทศบาลนครรังสิตด้วยนี่ ยังไม่เปลี่ยนนะครับ โอ้โหลูกนี้ โอ้ ลมค่อนข้างแรงเลยนะครับ ลูกนี้ น้องแพมนะฮะยังเข้าไม่ถึงครับ ลูกนี้ เปิดไหลไปนะฮะ เรียกว่าทีมสวิตโฮมมีโอกาสปิดเกมนี้ได้นะครับ ในรางนี้นะ
ครับผลการจับฉลากนะครับ ในรอบก่อนรองชนะเลิศหรือรอบ8ทีมสุดท้ายของประเภททีม VIP นะครับ คู่ที่1สนามแข่งขันที่ 122
ก็สวัสดีด้วยครับจาก
บริษัทมิตซูบิชิ
ทางอุบลนะครับสวัสดีด้วยครับ
พบกับมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี คู่ที่ 2 สนาม
โอ้โหลูกนี้กระแทกมาเปลี่ยนเลยนะฮะ ระยะนี้น่าจะขึ้นมาถึง11เมตรแล้วนะครับ
พบพิชยนันท์
น่าจะขึ้นมาถึง11เมตรแล้วนะฮะ
สนามแข่งขันที่ 126
มาดูน้องนัดตีลูกนี้ตีเพื่อเกมเลยนะฮะ
และ
โอ้โหแรงดีจริงๆ
ที่ 128
เปิดย้อยมาข้ามเลยนะครับ
พบยูนิพาวเวอร์นะครับ ในรอบนี้นะครับแข่งขันในระบบแพ้
โอ้โหดูดิ
13
เปิดมุมย้อยสวยเลยฮะ
จำกัดเวลานะครับ ก็นักกีฬาลงฝึกซ้อม
อือหือจอดด้วยครับท่าน
จะนำใบบันทึกคะแนนไปให้
ก็ทำให้เกมไปแบบสบายๆฮะสำหรับทีมสวีทโฮมใน รอบแรกนะครับก็จะเข้าไปตัดบนนะครับ สำหรับสวีทโฮมจับมือสวีทโฮมหน่อยนะครับแสดงความยินดีด้วย นะฮะเก่งมาก <laughs> นี่ฮะก็ ยังมีโอกาสได้ลุ้นได้สู้แก้ไขกันอีกนะครับ ยินดีครับหลวงพระบาง เมืองมรดกโลกเหนือของสปป.ลาวขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ มีโอกาสจะไปเที่ยวนะครับทางด้านแต่มันก็จะติดเรื่องสถานการณ์โควิดแล้วก็เรื่อง เขาเรียกว่าวัฒนธรรมนะครับ แล้วก็พาสปอร์ตนะฮะถ้ามีให้ไปติดต่อมาตรงนี้เรายินดีนะฮะในเรื่อง ไปทำการไลฟ์สดให้นะครับ ก็ขอขอบคุณไว้ด้วยนะฮะเดี๋ยวจะหาคู่ต่อไปไลฟ์ให้ชมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม